ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวนะครับ และก็สรุปหลังเกมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ไปดูที่ข่าวก่อนนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับกุนอาเกโร่นะครับ ที่ผ่านมานะครับหลายๆวัน มีข่าวเกี่ยวกับดาวยิงจอมเก๋าเซร์คิโอ อาเกโร่นะครับ ที่มีกระแสในเรื่องของการที่จะย้ายทีม แล้วก็ไม่แฮปปี้ในขณะปัจจุบันกับซิตี้นะครับ แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่หลายๆสโมสรมีบาร์เซโลนาเป็นต้นนะครับ โดยเนื้อหาข่าวมีดังนี้นะครับ เซร์คิโอ อาเกโร่ดาวยิงคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงยุติข่าวลือ หลังกำลังจะหมดสัญญากับทีมและมีรายงานว่าบาร์เซโลนาสนใจจะคว้าตัวไปร่วมแบบไร้ค่าตัว อย่างไรก็ดีกุนเริ่มเบื่อกระแสข่าวนี้เลยบอกผ่านทวิตเตอร์ของตัวเองว่า พวกเขาเขียนแต่เรื่องบาร์ซ่า บาร์ซ่า บาร์ซ่า และบาร์ซ่า ใจเย็นๆก่อนและดูนิดนึง หยุดก่อน ผมจะยังอยู่กับซิตี้ อาเกโร่ย้ายมาอยู่ซิตี้นะครับ จะครบ สิบ ปีแล้วนะครับ กลายมาเป็นผู้บุกเบิกในยุครุ่งเรืองของซิตี้ รวมถึงเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรนะครับ หรือว่าตำนานของสโมสรเลยนะครับ ด้วยตัวเลขของการทำประตูก็คือ สองร้อยห้าสิบหก ประตูนะครับ จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับข่าวของกูนอาเกโร่ที่ออกมาสยบข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้น ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นทางด้านของเบเนโดซิลวา เบเนโดซิลวานะครับออกมาเปิดเผยผ่านเว็บสโมสรว่า พวกเรานักเตะเรือใบสีฟ้าลืมความผิดหวังเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เสียแชมป์พร้อมผลักดันสัญญากันว่าจะเล่นเกินร้อยให้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ เมื่อคุณเคยชินกับการคว้าแชมป์มันไม่เคยดีเลย ที่จะเป็นที่สอง เราไม่อยากเป็นที่สอง เราต้องการเป็นที่หนึ่ง และต้องการจบซีซั่นด้วยตำแหน่งนี้ แน่นอนความรู้สึกเมื่อคุณชนะมันย่อมดีกว่าเมื่อคุณแพ้ ฤดูกาลนี้เราสัญญากันว่าเราจะไม่เล่นแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเล่น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อกลับมาให้แข็งแกร่งขึ้น และทวงแชมป์ที่สำคัญนี้อีกครั้ง นั่นคือแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเบเนโดซิลวานะครับ ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คัมแบ็กกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าพวกเขามีพันธสัญญากันว่าเราจะต้องเล่นให้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว และต้องการกลับมาคว้าแชมป์นะครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่แอดมินได้นำมาอัปเดตก่อนที่จะพูดถึงสถิติและตัวเลขในเกมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่พบกับทางด้านฟูแล่ม มาดูในส่วนของตัวเลขบ้างนะครับ สถิตินะครับ โอกาสการยิงประตูนะครับ ฟูลแลม สาม ครั้ง แมนซิตี้ แปด ครั้ง ยิงเข้ากรอบฟูลแลม หนึ่ง ครั้ง แมนซิตี้ เจ็ด ครั้ง ยิงไม่เข้ากรอบฟูลแลม สอง ครั้ง แมนซิตี้ หนึ่ง ครั้ง ถูกบล็อกฟูลแลม ศูนย์ ครั้ง แมนซิตี้ ศูนย์ ครั้ง ยิงจากในกรอบเขตโทษ ฟูลแลม สาม ครั้ง แมนซิตี้ เจ็ด ครั้ง ยิงจากนอกกรอบเขตโทษ ฟูลแลม ศูนย์ ครั้ง แมนซิตี้ หนึ่ง ครั้ง ผ่านบอลฟูลแลม สี่ร้อยสามสิบหก ครั้ง แมนซิตี้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จฟูลแลม สามร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง แมนซิตี้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จ ฟูลแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสบุกฟูลแลม แปดสิบเจ็ด แมนซิตี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง โอกาสบุกที่สร้างความอันตราย ฟูลแลม สี่สิบสอง ครั้ง แมนซิตี้ สิบสี่ ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ ฟูลแลม สี่สิบห้า ครั้ง แมนซิตี้ ห้าสิบห้า ครั้ง ทำฟาวล์ ฟูลแลม ทำฟาวล์ สิบเอ็ด ครั้ง แมนซิตี้ ทำฟาวล์ สิบสอง ครั้ง เตะมุม ฟูลแลม เตะ สี่ ครั้ง แมนซิตี้ เตะมุม สอง ครั้ง ล้ำหน้านะครับ ฟูลแลม หนึ่ง ครั้ง แมนซิตี้ สาม ครั้ง ใบเหลืองและใบแดงไม่เกิดขึ้นนะครับ การป้องกันประตูนะครับ ฟูลแลม สี่ ครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ ครั้งนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสถิติ หรือตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ โดย สาม ประตูที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นทางด้านจอห์นสโตนทำได้ หนึ่ง ประตู กาเบรียลเจซุสทำได้ หนึ่ง ประตู และอีก หนึ่ง ประตูนะครับ เป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นก็คือกุนอาเกโรนะครับ และในเกมนี้นะครับ Man of the Match นะครับ ก็เป็นทางด้าน จอห์นสโตนนะครับ จอห์นสโตนทำประตูขึ้นนำให้เรานะครับ และยังช่วยป้องกันในเกมรับนะครับ ได้หลายต่อหลายครั้ง จึงทำให้นัดนี้นะครับ จอห์นสโตนมีชื่อเป็นผู้เล่นดีเด่นประจำเกมการแข่งขันนะครับ เอาละครับสำหรับทั้งหมดนะครับ แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเพียงเท่านี้ หากแอดมินผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ